โอ้ถ้าเทียบจากภูเก็ตจากที่นี่มันภูเก็ตได้เยอะกว่ารายได้จากภูเก็ตถ้ารวมแบบ <tsk> ก็ได้หลายหมื่นแหละที่เงินที่แบบใช้ ที่สะอาดแล้วนั่นก็ได้หลายหมื่นแหละแต่ว่ามัน ไม่บายอ่ะ
ไม่บาย
ที่ให้รายวันเป็ดของผมมี200ตัวให้ผลผลิตประมาณ5แผงแผงของผมก็คือแผง110 บาท5 แผงก็100
ครับ
500 500กว่า
เข้ามาก็ ทั้งหมดกี่ไร่นะ
ถ้าเฉลี่ยรวมๆที่ผมรวมอยู่นะครับประมาณถ้าเงินแบบ ประมาณได้หมื่นต้นๆ10,000 10,000 บาทว่า9,000 บาทประมาณนั้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับ มาติดตาม YouTube March TV ครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมาที่ตำบลตะโลฮาลออำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับมาดูแปลงพืชแปลงผักของเกษตรกรคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยไปเป็นพ่อค้าไปทำธุรกิจขาย สินค้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งตอนที่ขายที่ภูเก็ตนั้นก็มีรายได้เดือนหนึ่งก็หลายแสนบาทนะฮะหลายแสนบาทแต่วันหนึ่งหลังจากที่ประสบกับวิกฤตการณ์ของโควิด -19 เมื่อปีที่แล้วช่วงปีที่แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับบ้านนะฮะกลับบ้านที่ตำบลตะโละฮะลออำเภอรามันจังหวัดยะลานี่แหละแล้วก็มาทำอาชีพเกษตรเล็กๆจากพื้นที่เพียง1ไร่นะครับเขาสามารถที่จะทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดไม่ว่าจะเป็นการปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวขายในตลาดในหมู่บ้านนี้เองนะครับสร้างรายได้เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท นะฮะเป็นรายได้ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าโดยเขาก็ได้บอกว่า อยู่ภูเก็ตเนี่ยรายได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่ารายจ่ายนี่ก็มากมายตามมาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าแนวความคิดดีๆเหล่านี้แนวความคิดของคนรุ่นใหม่ที่เป็น พลิกผันจากนักธุรกิจมาเป็นเกษตรกรเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรครับ
ขายของอยู่ไม่มีเวลาลง
คุณผู้ชมครับสำหรับคุณอับดุลเลาะห์ดอแมหรือว่าอามีนเนี่ยนะฮะก็คือเป็นชาวยะลาโดยกำเนิดนะครับเป็นชาวตำบลตะโลฮาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา
สารพิษ
ได้เดินทางไปศึกษาจบการศึกษาจากประเทศจอร์แดนในสาขากฎหมาย
สารพิษก่อน
อิสลามนะครับ
ผักมีนี่
และเมื่อจบการศึกษามานะครับก็ได้ไปขาย ไปประกอบอาชีพขายทำข้าวเกรียบปลาขายที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสร้างรายได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะฮะ แต่ว่าเมื่อประสบวิกฤตโควิด -19 ในช่วง ต้นปี 2563 ที่ผ่านมาก็ได้กลับมาบ้านเกิดแรกๆก็ว่าจะมาทำ ปลูกผัก เลี้ยงเป็ดเป็น งานอดิเรกนะฮะรอเวลาแต่เมื่อมาทำจริงๆแล้วงานที่คิดว่างานอดิเรกนั้นก็ได้สร้างรายได้ให้กับเขานะฮะแล้วก็มาอยู่ที่บ้านก็บอกว่าไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรที่จะเครียดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าเช่าแผงต่างๆนะครับดังนั้นจึงเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของคนที่พลิกวิกฤต จากโควิด -19 เนี่ยนะฮะมาทำ เกษตรผสมผสานนะฮะในรูปแบบเกษตรผสมผสานเลี้ยงเป็ดเป็ดนี่เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลักแล้วก็มาปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพริกถั่วมะเขือ ส่งขายในตลาดนัด ที่แถวบ้านเนี่ยนะครับสร้างรายได้เดือนหนึ่ง10,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อจริงเลยครับ
จะชื่อจริงทั้งชื่อจริงชื่อเล่นนะฮะ
สวัสดีครับผมชื่อนายอับดุลเลาะห์ดอแมครับชื่อเล่นชื่ออามีนครับ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุ28ปีครับ
ครับผม ก่อนหน้าที่เราจะมา เลี้ยงเป็ดหรือว่ามาทำเกษตรตรงนี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยเราทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาทำแปลงนี้ก็คือว่าผมขายของ ขายของที่ในตลาดภูเก็ตครับ
เป็นขายอะไรฮะ
เป็นขายข้าวเกรียบปลาครับ กับปลาหมึกย่าง
อ๋อ ครับไปขายอยู่ที่โน่นกี่ปี
ประมาณ4-5 ปีครับ
4-5 ปี ทำไมเราถึงได้ตัดสินใจว่าเราจะกลับมาที่บ้านที่ยะลา
อ๋อก็คือว่ามันมีโรคที่เราหนีไม่ได้ก็คือโรคโควิดครับจนแบบเราขายไม่ได้ขายแบบขาดทุนอยู่แบบ ใช้การใช้จ่ายยิ่งเยอะแต่ภาระไม่ลดไงเลยต้องถอยกลับมาที่นี่ก่อนไงกลับที่บ้านเราแล้วมาดูแลในส่วนของเราเอง
ครับผมมาเริ่มมาตั้งแต่เดือนไหนนะฮะ
ประมาณเดือน3
เดือน 3เดือนมีนาคม
ใช่ครับเดือนมีนาคมครับ
เดือนมีนาคมที่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับผม
กลับมาก็เริ่มแบบ ไม่ทำอะไรไม่รีรอเริ่มทำงานเลยครับทำปลูกในแปลงเลยครับ
ทำไมถึงคิดว่าเราน่าจะมาทำเกษตรแทนที่จะไปทำค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอย่างอื่น
ผมคิดว่าการทำเกษตรในบ้านเรามันทำให้เราสบายใจครับ เราทำของเราเองเราทำแบบนิดๆหน่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เป็นรูปธรรมอย่างนี้ศึกษาค่อยๆศึกษาไปเรื่องเกษตรเขาต้องทำยังไงแบบไหนข้อดีคืออะไรข้อเสียคือยังไงเริ่มผมเลยตัดสินใจว่าเออทำเกษตรดีที่สุดแล้ว
ทำเกษตรดีที่สุดแล้วเริ่มแรกเลยเนี่ยเรามาเลี้ยงเป็ดก่อนหรือยังไง
เรื่องแรกแล้วที่ผมมาเลี้ยงเป็ดก่อนเลยครับเลี้ยงเป็ดเป็ดนี่ไม่ใช่ผมเพิ่งเลี้ยงในปีนี้
ครับ
เป็ดนี่เป็นรุ่นที่3และ3ปีเลยครับผมเลี้ยงเป็ดกับ ปลูกทุเรียน และผมก็ไปขายของและให้คนมาดูแลไงจาก แล้วจากโรคโควิดผมก็กลับมามีแปลงแบบแปลงนี้มีแต่ทุเรียนกับเป็ด
อืม
และผมก็คิดว่าจะทำยังไงวางแผนอยากจะให้พื้นที่ของเราอยากให้ว่างเปล่าให้เกิดคุณค่ามากที่สุด ผมก็ปลูกพวกผักสวนครัวผักผสมอย่างนี้ ปลูกไว้กินและกินจนเหลือแล้วก็ เอาไปขายเป็นรายได้ในครอบครัวของเราครับ
อืม อืมครับผมพื้นที่นี่มีกี่ไร่ฮะเนื้อที่ของเรา
ประมาณ1ไร่ครับ
เพียงหนึ่งไร่
1ไร่ครับ
ครับผม หนึ่งไร่เราปลูกอะไรบ้างครับ
หนึ่งไร่ผมปลูก ถั่วพริก แตงกวาสลับไปมา มะเขือเทศ ก็ประมาณนั้นครับ
อืมครับผม
ใช่ครับ
รายได้จากการทำสวนเนี่ยมีตอนนี้เนี่ยเราได้มีรายได้จากการทำสวนเป็นรายวันรายเดือนรายปียังไงบ้าง
รายวันของผมก็คือ เป็นเป็ด
อืม
ที่ให้รายวันเป็ดของผมมี200ตัวให้ผลผลิตประมาณ5แผงแผงของผมก็คือแผง110บาท
อืมครับ
5 แผงก็ร้อยห้าร้อย500กว่า
500กว่าต่อวัน
ต่อวัน ใช่ครับแล้วก็มีผักสวนครัวแบบที่ออกเล็กๆน้อยๆจากเป็ดแล้วรายเดือนถ้ารายเดือนก็คือปัดผักในแปลงส่วนใหญ่ก็คือช่วงนี้ผมลงถั่ว
อ่า อืม
รอถั่วหนึ่งที่เราจะได้เก็บผลผลิตก็คือประมาณ45วันก็
ครับ
คือรายเดือน
อืมครับรายเดือน45วันนอกนั้นมีพริกอีกไหม
ใช่ครับมีพริกครับ
อ่าพริกตอนนี้เก็บขายได้หรือยังครับ
ตอนนี้เก็บได้แล้วครับพริกนี้เก็บได้วันวันเว้นวันครับ
อืมครับวันเว้นวัน
วันเว้นวันเก็บได้ประมาณทั้งแปลงประมาณ3โลหรือว่า4โล
อืม
วันเว้นวันครับ
ครับผมเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเรามีรายได้จากการทำแบบ เกษตรแบบแปลงเล็กๆหนึ่งไร่เนี่ยเดือนละประมาณเท่าไหร่
ถ้าเฉลี่ยรวมๆที่ผมรวมอยู่นะครับประมาณถ้าเงินแบบ ประมาณได้หมื่นต้นๆ10,000 บาทว่า9,000บาทประมาณนั้นครับ
อืมครับผมก็อยู่อย่างสบายๆ
ใช่ครับสบายสบาย
นะฮะ ครับในอนาคตเนี่ยเราวางแผนว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง
อนาคตของผมก็ผมจะแปลงที่ผมที่ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ผมจะทำความสะอาดผมจะปลูกหญ้าอย่างเดียว
อืม
เพราะผมจะสร้างข้อกอีกข้อนึงเป็นข้อกวัวเนื้ออนาคตนี้ผมจะใส่วัวเนื้อเข้าครับ
อืม อืมจะเพิ่มวัวเนื้อเข้าไป
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าผลผลิต เป็ดของเรามูลเป็ดเนี่ยที่เราใส่ ในพื้นที่ของผักแล้วที่เหลือนี่ผมก็ส่งที่ลูกค้าที่เขาสั่งมูลเป็ดไปส่งที่ยะลาครับ
อืม อืม
และเขาลูกค้าที่ยะลาเขาถามว่ามีมูลเป็ดวัวไหมครับแต่ว่า
มูลวัว
วัวนี่ไม่ใช่เอามูลเป็ดของเขา ที่เขาขี้ปุ๊บ
เอาไปขายได้เลย
เรา เอาขายได้เลยไม่ได้ครับเขาถ้าผมจะทำผมต้องไปหมักก่อนครับ
อืม
ใส่ให้มันหมักก่อนให้มันให้ เชื้อมัน
มันแห้งก่อน
มันแห้งก่อนแล้วผมก็ได้ไปขายได้เป็นรายได้อีกรายได้หนึ่งครับเป็นต่อเดือนครับ
อืม ต่อไปก็คาดว่าวัวจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมระหว่างการอยู่ภูเก็ตซึ่งอยู่ตอนนั้นอยู่ภูเก็ตเนี่ยรายได้ต่อเดือนต่อเดือนเรามีรายได้เท่าไหร่ครับกี่แสน
โอ้ถ้าเทียบจากภูเก็ตจากที่นี่มันภูเก็ตได้เยอะกว่ารายได้จากภูเก็ตถ้ารวมแบบ ก็ได้หลายหมื่นแหละที่เงินที่แบบ ที่สะอาดแล้วนั่นก็ได้หลายหมื่นแหละแต่ว่ามัน
อืม
ไม่บายอ่ะ
ไม่ไหว
ใช่ครับมันไม่บายใจครับต้องไปวิ่งไปหานู่นไปหานี่ต้องไปหา
อ่า
มันต้องเรา ชีวิตเราไม่ได้อยู่กับที่ไงครับ
อืม
ต้องคิดเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่ารู้ว่างานที่เราทำเป็นงานของเราเองแต่ว่าถ้า
ครับ
กับที่ผมคิดอยู่ตอนนี้จากตรงนี้ที่ผมอยู่ภูเก็ตผมคิดว่าผมอยู่ที่นี่สบายใจมากกว่าครับ
อืมครับผมอยู่สบายใจมากกว่า
ครับผม
ครับผมระหว่าง อยู่ที่นี่คือเรา ไม่ต้องวุ่นวาย
ใช่ครับ
มีครอบครัวมีลูกหรือยัง
ยังไม่มีครับมีแต่ครอบครัวแต่ยังไม่มีลูก
ยังไม่มีลูก มีภรรยา
ใช่ครับ
มีภรรยาแต่ยังไม่มีลูกก็วางแผนเรื่องนี้ยังไงบ้างวางแผนเกี่ยวกับลูกกับภรรยากับอนาคตต่อไป
ก็วางแผนนี่แหละที่ผมจะทำ สัตว์ที่เลี้ยงวัวนี่เพื่ออนาคตถ้าเรามีลูกยังไงเรามีวัว เราเลี้ยงวัวสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกเราลงวัวห้าตัว
ครับ
แต่ผมจะถ้าผมจะลงห้าตัวนี่ผมจะลงแม่พันธุ์หมดเลยผมไม่ลงพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เราเอาเชื้อของเขาที่เกษตรเราหาได้ไงเราโทรที่เกษตรว่าถ้าแม่พันธุ์เราจะต้องการเชื้อแล้ว
ครับ อืม
เราก็หาที่นี่เพราะว่าผมจะลงแม่พันธุ์ก็คือว่าถ้าเลี้ยงห้าตัวปีหนึ่งเราก็ได้ห้าตัวแล้วเราก็เฉลี่ยได้ปีหนึ่งก็ได้แสนหนึ่งแล้ว
อ่า อืม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเราขายแม่วัวกับลูกวัวก็เป็นแสนแล้ว
ลูก อืม
ต่อปีครับคิดว่าอย่างนั้นครับอนาคตของเราครับ
อืมอ่าครับผมครับ อยากจะให้คำแนะนำหรือว่าถ้าหากว่ามีคนที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะขอคำแนะนำว่าการมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาใช้ชีวิตในบ้านเกิดแล้วก็มาทำการเกษตรในบ้านเกิดเนี่ยจะให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษากับคนที่จะมา ถามเราอย่างไงบ้าง
ถ้าคำแนะนำนี่ครับถ้า คุณจะลงมาทำเกษตรหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมให้คุณว่าคุณต้องศึกษาก่อนศึกษานะจากอินเทอร์เน็ตศึกษาจากเพื่อนศึกษาด้วยว่าจะไปทำอะไรคุณถึงว่าคุณจะลงเกษตรคุณดูจากอินเทอร์เน็ตใช่คุณไม่ยังแบบยังไม่ถึงคุณก็ไปต้องหาเพื่อนเพื่อนที่แบบที่ลงทำเกษตรอย่างนี้ไปสาธิตไปดูแปลงของเขาอย่างงู้อย่างนี้ถามข้อดีว่าข้อเสียยังไงแต่ว่าผมจะบอกว่าเกษตรนี้ มันไม่ใช่ง่าย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใช่ยากถ้าเราทำจริงๆเราก็ต้องทำให้ได้
อืม
เราต้องเรียนรู้กับเขาว่าเราปลูกไอ้นี่มันคืออะไร อะไรนะพวกพืชผักอะไรที่มาตีใบมาตีอะไรเราต้องแก้ยังไง แต่เราจะบอกให้ถ้าเราปลูกแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขเพราะอะไรการที่เราได้ดูว่าสิ่งที่เราปลูกนี่มันจะยิ่งโตยิ่งโตและจะให้ผลผลิตให้เราได้กินเองจากที่เราไปซื้อในตลาด
อืม
เราได้ซื้อเอง
อืมครับ อืมฮะฮะ
นั่นแหละครับที่ผมอยากถ้าคุณจะเล่นเกษตร ขั้นตอนแรกก็คือ หาความรู้
ครับ
หาความรู้และล็อกเป้าหมายของคุณว่าคุณมีพื้นที่คุณจะปลูกอะไรทำอะไรแต่การคุณจะปลูกอะไรคุณคิดเรื่องง่ายๆก่อนคุณอย่าเอาแบบเรื่องปลูกนี้ต้องใช้เงินคุณเอาแบบสิ่งแวดล้อมของบ้านคุณคืออะไรผมเอาง่ายๆผมมีล้อยางจากที่เขาไม่ทำอะไรแล้วผมก็มาผ่าทำให้ปลูกผักอะไรอย่างนี้ให้เกิดไปเป็นประโยชน์ในส่วนของเราไงครับ
อืมก็คือใช้ สิ่งรอบๆข้างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ
ใช่ครับกลัวที่เราลงทุนเยอะปุ๊บเราทำไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะว่าลงทุนไปเยอะแล้วทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเราก็เสียทุนอีก
อ่า อืมครับ
ผมอยากให้คุณทำแบบใช้ทุนน้อยมากที่สุดคุณทำให้คุณเต็มที่ถ้าคุณทำแบบทุนทำไม่ไหวจริงๆคุณก็ไม่ต้องออกแบบใช้จ่ายเยอะไม่ใช่ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะไงครับ
อืมครับผมถ้าหากว่าคนสนใจที่อยากจะมาซื้อผักหรือว่าอยากจะมาสอบถามเรียนรู้จากแบร์เนี่ยจะให้เขาโทรศัพท์เข้ามาหรือว่ามีช่องทางติดต่อด้านไหนบ้างครับ
มีช่างถ้าจะมาดูว่าผมปลูกยังไงเล่นยังไงผมยินดีมาได้เลยครับช่องทางก็ Facebook ก็ได้หรือว่าเบอร์โทรผมได้เลยครับ
ครับที่เบอร์
0822686709
ครับ
0822
0822
686
686
709
709นะครับ
ครับผม
ฮะแล้วก็ใน Facebook ชื่ออะไรครับ
ถ้า Facebook ของผม ผมไม่ค่อยลงเท่าไหร่แฟนผมชื่อไอชาพินชื่อไอชาก็ขึ้นได้เลยใช่ครับ
ไอชะ ครับผมโอเคนะครับขอบคุณ